สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel เช่นเดิมนะคะ ละคนแต่ละครอบครัวบ่คือกันนะคะ บางเทื่อนี่แหละเรื่องหนึ่งที่วิไลอยากสิมาแชร์สู่กันฟังว่า วิไลไปหาฝรั่งเนาะ ไปเอาฝรั่ง วิไลก็คิดว่าฝรั่งเขารวยแม่นบ่ สมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้เลยก็ฝรั่งก็มีแต่รวยๆแหละ เพราะว่าเบิ่งเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้แม่นบ่คะ มันก็แต่ละคนก็เศรษฐกิจมันตกต่ำลงทั่วโลกแม่นบ่ มันก็หาเงินหาหยังยากแล้วสมัยเดี๋ยวนี้แม่นบ่ แต่สมัยแต่กี้ค่าเงินก็แพง ก็เบิ่งแต่อังกฤษค่าเงินแต่กี้ปอนด์หนึ่งก็ 80 กว่าบาทพุ้นเด้ค่ะ เป็นหยังเขาคือคิดว่าคนอังกฤษเป็นหยังคือรวย บ่รวยได้จั่งใด ปอนด์หนึ่งเขานั่น 80 กว่าบาท ตอนวิไลมาใหม่ๆน่ะ ปอนด์หนึ่ง 52 บาท ตอนนี้เหลือ 40 กว่าบาทค่ะ เขาสิบ่รวยได้จั่งใดแม่นบ่คะ <laughs> ค่าเงินเขาหลายก็จริง แต่ว่าค่าครองชีพอยู่นี่ก็แพงคือกัน เว้าถึงว่าหลายประเทศ ฝรั่งคนที่บ่เข้าใจนะคะ สิตอบก่อนว่า คนที่ว่ามาเฮ็ดคลิปแบบนี้ คนที่ว่ามาเฮ็ดคลิปดราม่า คนที่ว่ามาเฮ็ดคลิปตามสไตล์ของเขา เขาเฮ็ดออกมาเพราะว่าคนสนใจค่ะ บางคนจะบอกว่า อุ้ย บ่อายบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ เขาตั้งใจสิเฮ็ดแม่นบ่ ถ้าเจ้าเฮ็ดคลิป เจ้าเฮ็ดยูทูบขึ้นมาเพื่อเจ้าอยากปัง เพื่อจะมีรายได้ บางคนเขาเฮ็ดเพื่อบ่ให้เหงานะคะ นี่คือมีประโยชน์หลายอย่างในการเฮ็ดยูทูบ เพราะว่ามีความรู้ แก้เหงาได้ มีรายได้ ถ้าขยัน ถ้าคลิปปังปังมา แต่ว่าการที่ว่าคลิปสิปังนี่บ่แม่นเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ บ่แม่นเป็นเรื่องง่ายๆที่สิให้คลิปปัง บ่แม่นว่าเจ้าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ สังเกตได้เลย เฮาก็ลองผิดลองถูก วิไลก็ลองผิดลองถูก ก็สังเกตว่าวิไลนี่เฮ็ดคลิปแบบใดคนจั่งสิสนใจนะคะ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าบางคนนี่มาอวดรวย บางคนเขามีเนาะ ไผแน่ บางคนเขามีเขาก็อยากอวดอยากรวย วิไลบ่เว้านะคะ วิไลบ่เว้าไผ มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา ถ้าวิไลมี วิไลก็อยากมาอวดคือกัน <laughs> แต่เอาอีหลี เอาแต่ว่ามาเฮ็ดคลิปได้ เพราะว่าคนสนใจ แต่ว่าถ้าบ่มาเฮ็ดคลิป วิไลเป็นคนที่บ่ค่อย เป็นคนที่บ่มักมาอวดอีหยังนะคะ เว้าอีหลี วิไลเป็นคนที่บ่มักอวดอีหยัง เป็นหยัง เดี๋ยววิไลสิมาเว้านะคะ เดี๋ยววิไลสิมาเว้าตัวนี้ก่อนว่า ก่อนวิไลสิมาอยู่แบบนี้ วิไลเป็นแบบใดนะคะ แล้วก็บอกว่า ส่วนคนที่มาติดตาม ก็อยากมาเป็นหมู่ เพราะว่าอยากให้เขา เพื่อสิได้ให้เขาซอยเหลือ จากที่วิไลเฮ็ดคลิปมานี่ก็บ่ได้มีไผมา หรือว่าไผที่ว่ามาถามนะคะ เขาถามก็ถามไปจั่งซั้นแหละค่ะ Wilaguy เคยซอยเหลือหมู่มาหลายคนนะคะ แต่การที่ว่าซอยเนี่ย Wilaguy จะบอกเลยว่า ถ้าอยากได้ผัวฝรั่ง ซอยได้ ในการที่หาที่อยู่ ให้อยู่แบบว่าออกเงินแล้วก็มาอยู่นำกันจั่งซั้นซี้ หาให้อยู่ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุด Wilaguy เคยบอกว่า ไปหาเฮ็ด ไปหาทำงานเองเด้อ ขยันเอง หาเอง แล้วจั่งสิบ่ต้องให้คนมาเว้าเฮาได้ว่า ข้อยเป็นคนหาฝรั่งให้เจ้า มันจะแบบว่าบางคนเขาคิดจั่งซั้นไงคะ แต่สำหรับ Wilaguy ซอยเหลือคนมา Wilaguy บ่เคยคิดว่า อุ้ย กูซอยผู้นั้นซอยผู้นี้ บอกอีหลี Wilaguy ซอยหมู่มาจน Wilaguy บ่ได้คิดหยังนะคะ แต่หมู่นั้นมาบอกว่า Wilaguy ซอยเหลือมาหลาย นี่แหละข้อหนึ่ง การที่ Wilaguy บ่เคยคิด Wilaguy ซอยเหลือคนรอบข้าง ซอยไผหลายๆคน Wilaguy บ่เคยคิดจนลืมไปเลยค่ะ บ่ได้คิดน่ะ จนแบบว่ามีคนมาเว้า เอ้า แม่นบ่ หยังประมาณนี้ เพราะเฮาบ่เคยคิดไงคะ ว่าการที่ซอยเหลือคน เอามาเป็นแบบว่า กูเคยซอยเหลือมึงจั่งซั้นจั่งซี้ Wilaguy บ่เคยคิด จนตัวเองนี่ลืมไปแล้วเด้ นั่นแหละค่ะ ถึงเฮ็ดให้ Wilaguy บ่เคยอดนะคะ บ่เคยอด อดได้ก็อดบ่ดนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ว่ามาบอกว่า มาให้ซอยเหลือซอยหยังจั่งซี้ก็ เขาก็ส่วนมากที่เวลา ตั้งแต่ Wilaguy เฮ็ดคลิปมา Wilaguy ก็ยังบ่ทันเห็นเนาะค่ะ Wilaguy บ่ทันเห็น หรือไม่ก็หาฝรั่งให้บ้าง เพิ่นว่า แล้วก็บ่มีไผซอยไผได้ดอก เขาซอยเหลือโตเขาเอง เพิ่นว่าซี้ คือว่าทีแรกเนาะ Wilaguy มาอยู่แบบลำบาก Wilaguy ก็เว้าให้คลิปก่อนๆน่ะ Wilaguy ก็จะเป็นสไตล์แบบตัวเองลำบากจั่งซั้นซี้ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ โอ้ย อย่าหามาเด้อจั่งซั้นซี้ เพราะเป็นความที่เข้าใจของเจ้าของเองในตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้ว แต่ Wilaguy สิเว้าให้ฟังอีกว่า พอ Wilaguy เรียนรู้ไปสำหรับคนอยู่นี่ ว่าเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด พอ Wilaguy เรียนรู้ไปแล้ว Wilaguy ถึงรู้ว่า เห็นหลายๆคนมาเฮ็ดคลิปว่า บอกว่า เจ้ามาอยู่ต่างแดน มีโอกาสมาอยู่ต่างแดนแล้วก็ทำงาน การที่เฮาทำงานนี่ได้เงินดี บ่ต้องไปนั่งถ่าสามี บ่ต้องไปนั่งขอสามี แม่นบ่คะ มีทั้งคนรวย มีทั้งคนจน แต่ความที่ Wilaguy คิดตะกี้ ก็คิดคือคนทั่วไปแหละค่ะว่ามีแต่คนรวยๆ พอ Wilaguy เจอแต่คนเพิ่นมีเนาะค่ะ บ่ได้รวยแฮง แต่ว่าก็มีนั่นมีนี่ อยู่แบบสบายนะคะ บ่ได้ต้องเข้าแต่ร้านอาหาร บ่ต้องมานั่งเฮ็ดกับคงกับข้าว Wilaguy เฮ็ดบ่เป็นนะคะ จนมาเจอแฟน Wilaguy นี่แหละ Wilaguy ถึงได้รู้ว่า ก็มีจั่งซี้เนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ได้มาอยู่จนได้รู้ว่า การที่ว่าพอเฮามีแบบนั้นแล้ว ความสุข Wilaguy ต้องการความสุขมากกว่า คนอยู่นำคนใดที่ว่ามีความสุข คนรวยเขาก็เจ้าชู้ คนจนก็เจ้าชู้ก็ได้ ก็มี แม่นบ่คะ แต่ว่า Wilaguy ต้องการคนที่ว่าอยู่นำกันแล้ว Wilaguy รู้สึกว่าเอาใจใส่กัน มันรู้สึกว่ามีความสุขจั่งซี้นะคะ ไผเป็นแน่ ไผเป็นแน่ นี่แหละ พอถึงจุดจุดหนึ่งของผู้หญิง ผู้หญิงก็ต้องการจั่งซี้แหละ ก็คือมาอยู่จั่งซี้ พอมาอยู่จั่งซี้ปุ๊บ เฮารู้สึกว่าเฮาอยู่สุขสบาย แต่ใจหนึ่งเฮาอยากไปเฮ็ดหยัง ปลูกผัก ใช้ชีวิตพอเพียง แม่นบ่คะ ไผที่อยู่ต่างแดนแล้วมีความคิดคือ Wilaguy แน่ พอมาอยู่จั่งซี้แล้วรู้สึกว่าอยากไปปลูกผัก ปลูกหญ้า เลี้ยงกงเลี้ยงไก่อยู่ในบ้านเฮา บ่ต้องมีเงินหลาย แต่ใช้ชีวิตแบบพอเพียง แต่มีความสุขจั่งซั้นนะคะ นั่นแหละ เพิ่นก็บอกว่า ฝรั่งที่ว่ามา ฝรั่งไม่ได้โง่ เพิ่นว่าซี้ ฝรั่งไม่ได้โง่ ที่เอาผู้หญิงไทยมา ก็เพราะว่าอยากมาซอยแบ่งเบาภาระ Wilaguy สิบอกว่าทีแรก Wilaguy ก็คิดนะคะ ไผรอบๆข้าง Wilaguy ก็คือสิคิดว่า แฟน Wilaguy อยากเอา Wilaguy มาเพื่อสิมาให้ซอยแบ่งเบาภาระ ซอยเลี้ยงลูก แต่หลังจากที่ว่าลูกใหญ่ขึ้นมา Wilaguy บอกเลยว่าอนาคตนี่มันไม่รู้ แม่นบ่ สมัยนี้เนี่ยบ่มีอิหยังฮู้ดอกค่ะ ว่าผัวดีๆ ดีๆ ดีๆ มาย่องอยู่ดีๆ เอ้า ไปเจอผู้หญิงคนใหม่ ปะเฮา ไผสิฮู้ แต่เว้าถึงว่าในปัจจุบัน ปัจจุบันนี่ เพิ่นจากที่ Wilaguy มีความทุกข์ ทุกข์ใจหลายกับสามีนะคะ สามีปัจจุบัน เพราะว่ามันมีหลายอย่างปัญหาเด็กๆ กับเด็กน้อยนี่แหละค่ะ แต่กี้เนาะ เด็กน้อยยังเด็กน้อย ไผๆก็ว่า ที่ Wilaguy เคยเว้าให้ฟัง ไผๆก็ว่า โอ้ บ่เอาดอก บ่เอาดอก แฟน Wilaguy นี่ ไผๆก็ดูถูก ไผๆก็เว้า ปัจจุบันคู่มื้อนี่ Wilaguy รู้สึกว่า Wilaguy มีความสุขมากกว่าความทุกข์ Wilaguy บ่ได้รวย แต่สามีบ่ได้เฮ็ดให้ Wilaguy อดนะคะ อยากได้หยัง บ่ได้ว่าสิซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแบบได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดให้เฮาได้ในแค่เอาเล็กๆน้อยๆ ไป มีไผแน่ผู้หญิงที่ว่าบ่อยาก เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์เนาะ ผู้หญิงทุกคนมัก ถึงสิบ่ให้ต้องแพงหยังมากมาย เอ้า แฟน Wilaguy เพิ่นเป็นจั่งซั้นตลอด ในพักหลังมา เดี๋ยวก็ซื้อเสื้อ เดี๋ยวก็ซื้อกางเกง เอาวันเกิด Wilaguy ไปเฮ็ดงานมา Wilaguy ไปเฮ็ดงานมา เอ้า ข้อยซื้อเสื้อมาให้ เพิ่นว่า นี่แหละ มันเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แต่เฮารู้สึกว่าเฮามีความสุข แม่นบ่คะ มันมีความสุข มีไผเนี่ยรวยได้แต่ไม่มีความสุข บ่ได้เว้าทุกคนได้ อันนี้เว้าถึงตัว Wilaiguy รวยได้ เคยอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่ว่า Wilaiguyใช้เงินไปช็อปทุกมื้อเลยนะคะ ไปช็อปทุกมื้อ ไปซื้อทุกมื้อ ไปเรียนภาษา แต่กี้ไปเรียนภาษา เขามีคำถามว่า งานอดิเรกคุณเฮ็ดอีหยัง ช้อปปิ้ง เจ้ามักอีหยัง ช้อปปิ้ง เพราะแต่ละมื้อข้อยบ่เฮ็ดหยัง ข้อยไปเที่ยว ช้อปปิ้ง กลางเว็นช้อปปิ้ง กลางคืนไปเที่ยว อยู่จั่งซั้นค่ะ เป็นจั่งซั้นชีวิต แต่ว่ามันบ่แม่นว่าเฮาอยากเฮ็ดอยู่ตลอดจั่งซั้นเด้ค่ะ มันมีอีหยังที่เบื่อๆ อยู่นั่นแหละ จนมันมีความรู้สึกว่า โอ้ นี่ คนที่ว่าถึงบ่ได้รวยแฮง แต่ว่า Wilaiguy ก็มีเงิน บ่ได้ว่าตัวเองรวยเด้ แต่ตัวเองก็มีจับจ่ายจั่งซี้นะคะ แต่มีความรู้สึกว่า โอ้ เฮา บ่แม่นว่าทางบ้าน Wilaiguy บ่ส่งเด้ Wilaiguy ส่งทุกเดือน เดือนหนึ่งสามเทื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยว Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟัง นี่คลิปยาวแล้ว สำหรับคลิปหน้า Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังใหม่ ว่าเป็นจั่งใด การที่ว่าบางคนเนี่ยนะคะ นี่คืออีกเรื่องหนึ่ง Wilaiguy อยากเว้าให้ฟังว่า บางคนเนี่ย มาอยู่นี่ Wilaiguy ก็เป็นใหม่ๆ ใหม่ๆ นะคะ เพราะสามีเป็นคนจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง สามีให้เงิน แม่นบ่ คบกันใหม่ๆ สามีให้เงิน การที่ว่าเฮาเป็นแม่บ้าน เฮาคิดว่า อุ๊ย สามีให้เงิน เฮาก็เฮ็ดไป เป็นแม่บ้านไป ทำความสะอาดไป แม่นบ่คะ ทำความสะอาด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป สามีก็บ่เฮ็ดหยัง บัดนี้ พอนานๆ เข้าไป ถ้าเฮาบ่คุยนะคะ มันก็จะกลายเป็นนิสัย สามีก็จะเป็นแบบไม่ทำอะไรเลย แล้วเรา พอเฮามีงานเฮ็ด เฮาก็ต้องไปเฮ็ดทางงาน มาทำทางงานบ้าน แต่อันนี้คือ Wilaiguy คุยนะคะ บ้าน Wilaiguy Wilaiguy ก็โชคดีที่ว่า Wilaiguy เว้าทัน เว้าทันก่อน <laughs> เว้าทันก่อน ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ เพราะว่า Wilaiguy ไปเฮ็ดงาน สามีก็ล้างจานถ่า จั่งซี้นะคะ ถึงเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดหยังหลายแฮง แต่ว่าแต่ละมื้อ Wilaiguy ก็เฮ็ดยูทูบ บางเทื่อก็ไปเฮ็ดงาน มันก็มีเหนื่อยอยู่หั่น ใส่ซักผงซักผ้า เพิ่นก็บ่ได้มาซอยทุกสิ่งทุกอย่างดอก แต่ว่าก็บ่ได้มา บ่ได้หนักหนาจั่งซี้นะคะ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด อยากนอนก็นอน จั่งซี้นะ สามี Wilaiguy นั่นแหละค่ะ มันก็บ่ทุกคนเนาะ มันบ่ทุกคน บางคนเขาก็สบายกว่า Wilaiguy อีกเด้ แต่เขาก็บ่ได้เอาออก เขาบ่ได้ออกมาเว้า อันนี้คือ Wilaiguy อยากมาแชร์สู่กันฟังซื่อๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย